สวัสดีครับนักเรียนชั้นเกรดเซเว่นและม หนึ่ง กันทุกคนนะครับ ในภาคเรียนที่สองนี้นะครับพวกเราก็จะเรียนวิชาพละศึกษาเกี่ยวกับกีฬาแชร์บอลนะครับโดยคุณครู anantachai ngaongam เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่พวกเราจะเรียนกฎกติกาเกี่ยวกับกีฬาแชร์บอลครับมาสเตอร์ก็จะพาพวกเรามาศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะทางกลไกสู่ทักษะการเล่นกีฬาของพวกเรานะครับ ทักษะกลไกสู่ทักษะการเล่นกีฬานะครับเราก็มาเริ่มจากทักษะกลไกนะครับก็คือความสามารถของร่างกายนะครับที่จะช่วยให้บุคคลหรือนักเรียนนะครับเคลื่อนไหวเฉพาะส่วนของร่างกายที่แสดงออกในร่างกายหรือประกอบกิจกรรมทางกายโดยเฉพาะการเล่นกีฬาได้ดีนะครับ ต่อมานะครับการพัฒนาทักษะทางกลไกเพื่อนำไปสู่ทักษะการเล่นกีฬาที่ดีมีอยู่ทั้งหมดนะครับหกด้านนะครับหนึ่งก็คือความเร็วสองกำลังของกล้ามเนื้อ สามความคล่องแคล่วว่องไว สี่ การทรงตัว ห้าเวลาปฏิกิริยาหกการทำงานประสานกัน เรามาเริ่มจากความเร็วนะครับความเร็วก็คือนะครับความสามารถในการเคลื่อนไหวไปสู่เป้าหมายที่ต้องการโดยใช้ระยะเวลาอันสั้นที่สุดนะครับซึ่งกล้ามเนื้อจะออกแรงและหดตัวด้วยความเร็วสูงสุดนะครับหลักการทำงานก็คือนะครับ ฝึกโดยการเคลื่อนไหวเร็วๆซ้ำๆกันนะครับเป็นระยะเวลานานนะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของคำสั่งของระบบประสาทที่จะไปเลี้ยงกล้ามเนื้อนะครับ และทำให้ประสิทธิภาพของกล้ามเนื้อนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ หลักวิธีการฝึก ความเร็วฝึกท่าทางที่ถูกต้องซ้ำๆนะครับและปฏิบัตินานๆนะครับ ควรเพิ่มความเร็วทีละน้อยนะครับจนถึงขีดสุดนะครับ เช่นการฝึกซอยเท้าทางตรงตามช่องแล้ววิ่งด้วยความเร็วสิบห้าเมตรนะครับ อันที่สองก็คือกำลังของกล้ามเนื้อนะครับกำลังของกล้ามเนื้อก็คือความสามารถของกล้ามเนื้อในการหดตัวนะครับโดยการออกแรงสูงสุดในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดนะครับซึ่ง แรงหรืองานที่ได้เป็นผลรวมของความแรงและความเร็วที่ใช้ในระยะเวลาสั้นๆนะครับหลักการก็คือเลยนะครับการฝึก เพื่อ เสริมสร้างกำลังของกล้ามเนื้อเป็นการฝึกที่ต้องนะครับทำด้วยความเร็วและแรงนะครับดังนั้น ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ อาจเกิดอันตรายนะครับแก่กล้ามเนื้อและเอ็นได้นะครับควรที่จะอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะได้รับการฝึกหนักเช่น การเคลื่อนไหวด้วยการกระโดดเท้าคู่ขึ้นไปบนกล่องนะครับหรือระดับพื้นต่างๆนะครับ ถ้าเป็นนักกีฬาก็จะฝึกแบบ เวทเทรนนิ่งนะครับโอเคนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวก็คือนะครับ ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนไหวได้นะครับ อย่างรวดเร็วและสามารถควบคุม ตำแหน่งของร่างกายในขณะที่กำลังเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและได้อย่างเต็มที่ จัดว่าเป็นทักษะกลไกที่จำเป็นต่อ การเคลื่อนไหวพื้นฐานสำหรับทักษะการเล่นกีฬาประเภทต่างๆนะครับ ให้มีประสิทธิภาพนะครับ ทุกชนิดกีฬานะครับก็จะต้องใช้นะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะครับ อ่าอันที่สี่นะครับ การทรงตัวนะครับ การทรงตัวก็คือนะครับ ความสามารถในการควบคุม หรือรักษา ดุลของตำแหน่งและท่าทางของร่างกายให้อยู่ในลักษณะที่ต้องการนะครับ ได้ทั้งในขณะที่อยู่กับที่หรือการเคลื่อนที่นะครับ หรือ เช่น เช่น การยืนขาเดียว การเดินบนกระดานไม้แผ่นเดียวนะครับ หลักการของมันนะครับจะต้องอาศัยกลไก ทางการหดตัวหลายอย่าง การทำงาน ร่วมกันอย่างสมดุลได้แก่การรับรู้สภาวะแวดล้อมจากสายตา จากแรงโน้มถ่วงของร่างกาย กล้ามเนื้อข้อต่อร่างกายแขนขากระดูกสันหลังนะครับ โดยเฉพาะการรับรู้และการเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งศีรษะผ่านทางประสาทการทรงตัวหูชั้นในทั้งสองข้าง โดยการทำงานของระบบการรับรู้ทั้งสามนี้นะครับ ก็จะต้องประสานกันอย่างสมดุล และส่งสัญญาณไปสู่การรับและประมวลผลในสมองส่วนกลาง ซึ่งมีการ ติดต่อไปยังกลีบสมองซีรัมนะครับ เพื่อรับรู้ ในทางความรู้สึกและความสามารถ การควบคุมการทรงตัวในสภาวะต่างๆได้ดีนะครับ โดยไม่เกิดอันตรายต่อร่างกาย เช่นการยืน การกระโดด การนั่งนะครับ อันที่ห้าก็คือเวลาปฏิกิริยานะครับ เวลาปฏิกิริยานะครับ ก็คือระยะเวลาที่เร็วที่สุดที่ร่างกายเริ่มมีการตอบสนองหลังจากได้รับการกระตุ้น ซึ่งความสามารถของระบบประสาท เมื่อรับรู้และกระตุ้นแล้วสามารถสั่งให้อวัยวะ ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว มีการตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับ หลักการนะครับ ฝึกโดยการเคลื่อนไหวตามสัญญาณภาพหรือเสียง โดยเน้นให้ผู้ฝึกมองสัญลักษณ์ หรือสัญญาณเสียงที่ได้รับแล้ว ให้ผู้ฝึกวิ่งออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นการฝึกระบบประสาทการมองเห็นหรือได้ยินของผู้ฝึกเช่น การวิ่งเปลี่ยนทิศทางตามสัญญาณที่บอกทั้งสามทิศนะครับ หก นะครับ การทำงาน ที่ประสานกันนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างการทำงานของระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อ ในการปฏิบัติกิจกรรมทางกลไกนะครับ ที่สลับซับซ้อนในเวลาเดียวกัน ได้อย่างราบรื่นกลมกลืนและมีประสิทธิภาพ หลักการนะครับ ฝึกเพื่อเพิ่ม การประสานสัมพันธ์ของร่างกายส่วนต่างๆทำให้ ทำงานได้ไปพร้อมๆกัน อย่างมีประสิทธิภาพและการฝึกการเคลื่อนไหว ด้วยการกระโดดเท้าคู่ ขึ้นไปยืนบนกล่องหรือพื้นที่ระดับต่างๆวิ่งสไลด์อ้อมกรวยและการกระโดดตบกลางอากาศนะครับ ต่อมานะครับ ความสำคัญและคุณค่าของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ความสำคัญและคุณค่าของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ก็คือความสำคัญของคุณค่าของการออกกำลังกายนะครับมีมากมายนะครับเราสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือนะครับในเรื่องของการ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของระบบร่างกายต่างๆนะครับ ในร่างกายของพวกเราก็ทำให้พวกเราเนี่ยครับยืนยาวมากขึ้น ซึ่งนอกเหนือจากการของร่างกายแล้วนะครับก็การออกกำลังกายยังมีคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับอารมณ์นะครับรวมไปถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมอีกด้วยนะครับ ความสำคัญของคุณค่า ของการออกกำลังกายก็มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ห้านะครับห้าอย่างนะครับก็คือด้านร่างกายจิตใจ สติปัญญาอารมณ์สังคมนะครับ เรามาเริ่มจาก ด้านร่างกายเลยนะครับด้านร่างกายนะครับหนึ่งนะครับสมรรถภาพทางกายนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับสองการทำงานของระบบประสาทนะครับสั่งการเคลื่อนไหวร่างกายทำงานได้ดีขึ้นนะครับสามนะครับมี รูปร่างสัดส่วนเสริมสร้างบุคลิกภาพนะครับสี่ลดภาวะเสี่ยงของโรคไม่ติดเชื้อนะครับ ห้าลดภาวะไขมันในเลือดและไขมันในส่วนต่างๆของร่างกาย หก ร่างกายเจ็บป่วยน้อยลงนะครับร่างกายมีความแข็งแรงนะครับต่อมานะครับด้านจิตใจนะครับด้านจิตใจนะครับหนึ่งก็คือการออกกำลังกายจะช่วยให้ผู้ที่มีความผิดปกติทางด้านจิตใจดีขึ้น ครับ เพราะการออกกำลังกายนะครับก็มีความหนักพอสมควรที่จะทำให้การหลั่งสารเอนโดรฟินนะครับซึ่งสารนี้นอกจากจะช่วยลดความเจ็บปวดได้แล้วนะครับยังช่วยเป็นสารที่ต่อต้านความซึมเศร้าได้ด้วยนะครับ สอง นะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เป็นคนที่มีบุคลิกที่มั่นคงนะครับสามารถ ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ในระดับที่ดีนะครับมี ไอ คิว ที่ดีขึ้นโอเคนะครับ ต่อมา ด้านสติปัญญานะครับด้านสติปัญญาผู้ที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้นะครับหนึ่งเลยคือสมองโปร่ง นะครับสองนะครับสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างท่วงทีนะครับ สามมีความคิดสร้างสรรค์นะครับสี่มีความสามารถในการเรียนมีความสามารถในการเรียนรู้นะครับ ห้านะครับมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ต่างๆได้ดี ด้านอารมณ์นะครับด้านอารมณ์หนึ่ง ลดภาวะความตึงเครียดของบุคคลได้ช่วยให้ผ่อนคลายและมีสติมากขึ้นนะครับสองนะครับช่วยนะครับให้ มีการรับรู้กับตนเองด้านความเชื่อมั่นนะครับเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตนเองและสร้าง และแสดงออกมากขึ้นด้วยนะครับ สาม มีความสุขสนุกสนานและมีแรงจูงใจที่จะทำให้ออกกำลังกายได้นาน ได้รับประโยชน์จากการออกกำลังกายมากขึ้นและเต็มที่นะครับ สี่ภาวะอารมณ์มั่นคงไม่หงุดหงิดง่ายมีสติอยู่กับตนเองและสามารถควบคุมสภาวะ ทางอารมณ์ของนักเรียนได้นะครับ ห้า ช่วยปลูกฝังทัศนคติที่ดีในร่างกาย ด้านสังคมนะครับ รู้จักปรับตัว ให้เข้ากับ บุคคลในสังคมได้นะครับ สองนะครับรู้ เรียนรู้ การอยู่ร่วมกันการมีน้ำใจการให้เกียรติกัน การเคารพสิทธิของคนในสังคมนะครับสามรู้จักการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การมีไมตรีจิตระหว่างบุคคล อ่า จบไปแล้วนะครับกับวันนี้นะครับในการเรียนของพวกเรานะครับ เห็นนะครับ แล้วนักเรียนอย่าลืมนะครับ ทำแบบฝึกหัดนะครับด้านล่างด้วยนะครับมีคะแนนให้นะครับพบกันนะครับในสัปดาห์ถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนมีอะไรสงสัยนะครับนักเรียนสามารถแชทถามมาสเตอร์หรือสามารถโทรถามมาสเตอร์ได้โดยตรงนะครับวันนี้สวัสดีครับ